ผมได้ไปจองคิวนะครับทำศัลยกรรมไว้แล้วนะ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็มีอาการก็คือก็ต้องใส่อันเนี้ยให้ได้เยอะที่สุด ต้องคอยทำแผลบ่อยๆนะ เพราะมันจะมีเลือดกับน้ำซึมออกมาจากแผลที่เขาฉีดน้ำเกลือเข้าไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับ นี่วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอก ผมได้ไปจองคิวนะครับทำศัลยกรรมไว้แล้วนะมาคนอาจจะงงว่าศัลยกรรมอะไรนะครับ ก็คือการดูดไขมัน ใช่ครับ การดูดไขมันคุณฟังไม่ผิดนะ แต่ดูผมจะไปดูดตรงไหนใช่ไหม ลองดูนี่นะ <laughs> รู้ยังผมจะไปดูไขมันตรงไหน ตรงเหนียงเนี่ยไอ้เหี้ยมันเยอะไปจนน่าเกลียดแล้ว จริงๆผมก็ไม่ได้มีปัญหากับเหนียงมาตั้งแต่แรกนะประมาณสมัยเด็กๆผมก็น้ำหนักน้อยกว่านี้ประมาณ10 โลไม่มีเหนียง แต่พอตอนนี้มันหนัก60 กว่าเนี่ยเหนียงแม่งมาเฉยเลย เนี่ยถ่ายรูปแม่งเหนียงออกบ่อยมากเยอะเลยบอกว่าไปมึงไปดูดไขมันที่เหนียงเหอะ ราคามันถ้าผมจำไม่ผิดมัน10,000 กว่าบาทหรือ 20,000 เนี่ยเดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะนัดคิวไว้แล้วพรุ่งนี้ที่อารี 11 โมงนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ผมคงถ่ายให้ดูตอนเขาดูดไขมันน่าจะไม่ได้นะครับเพราะไม่มีใครถ่ายให้ผม น่าจะพอดูดเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ มันจะมีรอยความบวมความช้ำอะไรเงี้ย มันจะเขาบอกมันจะปวดเหมือนแบบว่าออกกำลังกายปวดกล้ามเนื้อเข้าใจได้ เหมือนซิทอัพมากๆแล้วเจ็บท้องเจ็บกล้ามเนื้อประมาณนั้น แล้วก็ต้องกินข้าวไปได้นะ แต่ต้องกินก่อนกี่ชั่วโมงไม่รู้นะ แล้วก็งดชากาแฟ แค่นั้นผมดูดประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเสร็จ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ มันต้องใส่ที่รัดหน้าไว้ด้วยเหนียงมันจะได้เข้า คิดว่าถ้าทำแล้วก็เหนียงน่าจะไม่กลับมาแล้วนะ ไม่งั้นก็เสียตังค์ฟรี ส่วนของเยลนะครับ เยลเป็นคนชวนผมไปดูด มันก็ทำเหมือนกัน มันทำตรงนี้ ผู้หญิง พอเริ่มมีอายุเนี่ย แขนมันจะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร มันจะหยานอะเนี่ยของผู้ชายไม่เป็นนะ แขนมันจะห้อยๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยสวย เยลก็เลยตัดสินใจไปดูดออกทั้ง2แขนเลย ของเยลนี่ทำค่อนข้างนานนะ นัดคิว 11 โมงเนี่ยทำถึงบ่าย 3 บ่าย 4อ่ะ ของผมจะเข้าไปต่อหลังจากเยลนะ คุณหมอน่าจะท่านเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันผมจะหล่อขึ้นขนาดไหน
อ่า อ่า
ในใจก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหล่ออะไรหรอก แต่ว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันไปการทำศัลยกรรมเกี่ยวกับร่างกายแล้วครั้งแรกนะ ไม่เคยเลย เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้ ตอนนี้ถึงหน้าคลินิกแล้วครับ ถึงก่อนเวลาด้วย 10 โมงไม่รู้มาทำไม เขาเปิด 11 โมง
เฮ้ยแต่รถติดหาที่จอดยาก
นี่นะส่องก่อน ใช่ไหมอิสวีคลินิก เดี๋ยวเราต้องไปหาร้านอะไรนั่งก่อนแหละ นี่มันเพิ่ง 10 โมง ไปลงไปชั้น1ก่อน นี่มันชั้น 15 ตอนนี้อยู่ในคลินิกแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งเยลเป็นหนูทดลองเข้าไปก่อน โชคดีนะจ๊ะ สู้ๆแขนไม่เบี้ยวเนาะ เอาเล่นเลยจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วกินยาด้วย
เขาคืออะไร
สู้ๆนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 6:40 นะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเยลก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ดูฟันหนูว่ากู
ดูสภาพแต่ละคนก็คือเจ็บมาก
เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ผมปากเบี้ยวอยู่เพราะว่ายาชา
จริงๆความรู้สึกเนี้ย มันอาจจะไม่เจ็บสำหรับคนอื่นไงแต่ว่าของเยลมันก็เจ็บบ้าง <laughs> บางช่วงบางตอน
ของผมไม่ค่อยเจ็บอะไรหรอกแต่ว่าชาตอนนี้ยังชาอยู่เลย
หน้าโอตลกดีอะสั้นดี
เดี๋ยวไปดูให้ดูว่าใช้ชีวิตมันต้องทำอะไรต่อไปบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะว่ายาต้องกินอะไรต้องทาอะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะของเดียวของผมด้วยตอนนี้กลับบ้านก่อนนะครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยดีกว่าว่าตอนทำเขาทำยังไง
เดี๋ยวเจอกันนะดูหน้ากูไว้ถ้าใครอยากทำดูหน้ากูไว้
<laughs>
ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ24 ชั่วโมงนะครับ ประมาณเกือบ24 ชั่วโมงนะผมก็มีอาการก็คือก็ต้องใส่อันเนี้ยให้ได้เยอะที่สุดตลอด3 วันนะ แต่ผมถอดได้ตอนนอนเมื่อคืนผมก็ถอดอยู่นะแต่เยลเนี่ยต้องใส่รัดแขนไว้ตลอด24 ชั่วโมงเลยแล้วก็ต้องคอยทำแผลบ่อยๆมาใกล้ๆกล้องก่อนดีกว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องต้องคอยทำแผลบ่อยๆนะเพราะมันจะมีเลือดกับน้ำซึมออกมาจากแผลที่เขาฉีดน้ำเกลือเข้าไปนะครับก็มีอาการปวดบวมนิดหน่อยของผมไม่มีอะไรมากแต่ของเยลนี่จะปวดเยอะเพราะว่ามันทำหมดนี่เลยไงดูดไขมันทั้งแขนเนี่ยมันก็ปวดทั้งแขนเลยล้าไปหมดเลยนะก็ต้องพักเยอะหน่อยแต่เมื่อคืนผมก็ยังนอนตี 4อยู่เลยทำงานนะไม่เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆแล้ว
พักสายตาเถิดนะคนดี
อาหารก็กินได้ปกตินะครับงดแค่สุกๆดิบๆแค่นั้นเองนะยาก็จะมียาพาราแก้ฟกช้ำก่อนอาหารฆ่าเชื้อก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็มียาทาภายนอกทาแผลตรงนี้มันจะเป็นแผลบริเวณคางตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าอัปเดตว่าจะออกมาเป็นยังไงนะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ยุบมากนะแต่ถ้ามันยุบแล้วอาจจะเห็นแตกต่างเยอะตอนนี้มันยังมีอาการบวมๆอยู่หน่อยมันเลยยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะต้องรอประมาณ 1-2 อาทิตย์ต้องรอตัดไหมด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้มันมีรอยเย็บไหมตรงนี้นะเดี๋ยวกินข้าวก่อน เจอกัน เดี๋ยวจะกินข้าวให้ดูนะครับอ้าปากได้แค่นี้อย่าดูว่ากินยังไงอ่ะแม่ขอหมูเต๊ะหน่อยนะ
แม่ก็เลยเหลือไว้
เนี่ยว่าวันนี้มีหมูเต๊ะกิน
แล้วขาเป็นไรอะ
แม่เป็นเส้นตึงอะเยอะ
อ๋อเส้นยืด
เส้นมันตึงอยู่ไม่ใช่ เนี่ยแม่ไปหาเภสัชมาเนี่ย
เนี่ย กินได้ปกติ
ให้ยาตัวนี้มากินเนี่ย
เดี๋ยวอ้าปากให้ดูนะ กินข้าวได้ อ้าปากได้แค่นี้
แกงก็ยังไม่กินเลย
มันก็เคี้ยวลำบากหน่อย แต่ต้องใส่ไว้เพราะว่าตอนกินอาหารในปากมันจะขยับเยอะมันก็เดี๋ยวมันรับได้ไม่พอ
นี่เทมาสองถุงเลยเหรอ
นะ
เยอะมาก
เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ลองดูลองดู
วันนี้มีภารกิจต้องออกไปข้างนอกนะครับผมก็จะไปสภาพนี้แหละนะวันนี้ทำมา2วันละประมาณ48ชั่วโมงแล้วเนี่ยออกไปสภาพนี้แหละไปดูกันว่าผู้คนเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับคนคงคิดว่าผมรถคว่ำหรือผมเป็นอะไรมาสักอย่างนะสมองเสื่อมหรือเปล่าไอ้นี่ <laughs> ผมไม่แคร์ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ เป็นตัวประหลาดแปลกดีนะไปเดี๋ยวผมใส่อย่างเงี้ยแหละเอาไปข้างนอกเลยเดี๋ยวเป็นยังไงผู้คนเขามองยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คนครับเมื่อกี้ผมลงไปเซเว่นมาครับพนักงานเขาทำอย่างเงี้ย <laughs> ตอนจะยื่นของให้เขาแบบเหมือนจะกลัวๆว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรของมันลองถามเยลกับพี่โบดูเขาบอกผมหน้าตาน่ากลัว ผมหน้าตาน่ากลัวจริงเหรอ เนี่ยอันเนี้ยพอใส่นี่จะน่ากลัวจริงเหรอ
มันพันแล้วมันก็น่ากลัว
หรอ
เหมือนไปประสบอุบัติเหตุเลยนะ
ดูเป็นสังคมรังเกียจเลยอะลงไปเซเว่นเมื่อกี้ขอโทษพนักงานด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นอะไรครับผมแค่ใส่ที่รัดหน้าเฉยๆนะครับอย่ารังเกียจผมนะครับทุกคน
บอกว่าผมไปศัลยกรรมมา
ผมไปศัลยกรรมมาแค่นั้นเอง
เสริมหล่อเสริมหล่อ
มันจะมีรอยเลือดรอยอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านมาจากที่ผมไปทำประมาณ4วันแล้วเนี่ยก็น่าเริ่มเข้าที่นะแต่ว่าอันนี้แค่ช่วงแรกนะช่วงแรกมันก็จะมีอาการปวดอาการบวมอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีก2อาทิตย์หรืออาทิตย์หน้าแหละหมอเขาจะนัดไปตัดไหมนะตรงนี้มันจะมีแผลเป็นตัดไหมอยู่ เนี่ยตอนทำนี่เหมือนเขาจะใส่เครื่องมืออะไรเข้าไปในคอนะผมไม่รู้ผมนอนเขาปิดเป็นช่องสี่เหลี่ยมอ่ะจะผ่าแค่ตรงที่ทำการผ่าตัดนะ
เอานี่คุยกับใครเนี่ยคุยกับ
คุยกับกล้องไง <laughs> ทำการผ่าตัดนะแล้วเขาก็จะใส่สายแล้วเข้ามาในคอรู้สึกได้แล้วก็จะดูดกุ๊บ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 ของผมใช้เวลามันชั่วโมงกว่าแต่ของเยลทำนานหน่อย2แขนประมาณ3ชั่วโมงนะเยลก็จะมีอาการปวดบวมฟกช้ำมากกว่าผมนะของผมนี่เริ่มโอเคแล้วผมใส่อันนั้นก็ไม่รู้สึกอึดอัดเท่าไหร่เดี๋ยวใครอยากเห็นตอนมันเข้าที่ตัดไหมทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วนะรออีก1เดือนนะครับจะได้เห็นกันนะว่าเหนียงผมจะหายไปขนาดไหนนะแต่จากที่ปรึกษากับหมอนะครับผมเป็นคนมีปัญหาเรื่องคางสั้นคางสั้นหมายถึงเนี่ยจากคางถึงคอเนี่ยไม่ถึงคืบอะสั้นมากแล้วก็คอใหญ่คอใหญ่ทำให้รูปหน้าเนี่ยมันไม่ชัดนะแล้วก็เหนียงมันเลยออก
ใช่เพราะว่าเยลจะเป็นคนแบบชอบคนคอใหญ่มาก
คอนี่คอหรือ
คอ
<laughs> ฝากเซนเซอร์นะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าจะหล่อประมาณไหนอันนี้ให้ดูก่อนว่าแตกต่างไหม
ใช่ไหมเออ
แตกต่างขึ้นไหม
คอเล็กเลยอ่ะจริงๆคือนอนที่อื่นเลยนะ
<laughs> คอไม่เล็กคอใหญ่เหมือนเดิมแต่เหมือนคนบอกหน้าเรียวขึ้นนิดนึงนะ
ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเอง
เดี๋ยวมาดูกันตอนมันหายดีกว่า ตอนนี้มันยังไม่ 100% นะ ตอนนี้มันเพิ่งผ่านประมาณ 50-60% เอง ต้องรออีกสักเดือน แล้วเดี๋ยวมาดูแขนเดียวด้วยว่าจะเล็กลงขนาดไหนนะครับ ก็
3 เดือนอะ3 เดือนเห็นผลสุด
3 เดือนเห็นผลใช่ไหม
เดือนหนึ่งยังแค่แบบ
กี่เปอร์เซ็นต์
สมมติคือสมมติจากไขมันเรา100%ใช่ปะเดือนหนึ่งไขมันเราอาจจะเหลือแค่50%แต่ถ้า3 เดือนไขมันเราจะเหลือแค่20%
ก็คือ complete ก็คือ 3 เดือนใช่ไหม
3 ถึง 6 เดือน
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆว่าน่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆก็เข้านิดนึงก็โอเคแล้วแหละ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหนียงก็ไม่ค่อยมีน้อยอ่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะ แล้วก็รอดูคลิปต่อไปว่าหน้าตาผมแล้วก็แขนเดียวจะออกมาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ